คำขอขมาและให้พ้นผัวว่าดังนี้สาธุสาธุสาธุาธเออมื้อนี้แมน่นมื้งงามยาม,ามดีแมน่นมื้อสีวันสอบมื้อประกอบวันดีวันงามคอยผู้เป็นเมียได้มีขันดอกไม้มายขึ้นเพียงตาได้มีขันสมมามายขึ้นเพียงเก้าเท่าใส่หัวขอก้มกา้าเพื่อขอขบมาต่อองค์พญาผู้เป็นผัว ถ้าหากว่าเมียหากได้เหตุผิดพลาดพังได้ไบโบ้างยางบ่งงามได้ประผติในทางทีโบซอบได้ตอกถอยเถียงควมได้ทิมกะบุงกายหน้าได้ทิมกะซากายตาทางต่อหน้าและรับหลังโดยเจตนาก็ดีและโบเจตนาก็ดีเหตุให้ผู้เป็นผัวเสียอกตกใจด้วยความผิดพลาดพังเหล่านี้เมื่อนี้สิ่งได้มาประกาศไข่ก้าวคำขอข้ามา ต่อองค์พญ,ญาผัวผูประเสริฐขอให้ขันสมมาขันนี่จงบังเกิดมิลิดเดชหรือซาเปรียบเสมือนขวรดวงก้าผ้าดวงคมตัดเสียกรรมมัางเสียเวนแต่นี่ต่อไปภายน้าบอกให้เมียมีบาปมีเวนมีกรรมขอผูเป็นผัวจงได้ปวดอหุสิกรรมให้แกเมียด้วยเทิน และเมียขออวยใ้ให้พรขอให้ผัวจงอยู่ดีมีแหงมีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้ผัวจงเจริญหุงเฮืองด้วยหน้าที่การงานและให้อุดมสมบูรณ์พูนซุกด้วยทรัพย์สินเงินทองไปทุกภพทุกชาติอันว่าเงินคำแก้วนั้นให้ไหลมา่าได้ขาดย่าได้บกเป็นหาดย่าได้ขาดเป็นวังขอให้ผัวจงได้เป็นมหาเศรษฐีมีมังให้ได้นางกินนางทานและให้อยู่เป็นโฮมโพลโฮมไซให้ลูกให้เมียได้เข้าหลบหนบไว้ด้วยเธอ หลังจากที่ผู้เป็นเมียกล่าวคำขอขมาและให้พรผู้เป็นผัวแล้วหลังจากนั้นผู้เป็นผัวก็กล่าวคำอโหสิกรรมแล้วให้พรเมียว่าดังนี้สาธุสาธุสาธุเออมื้อนี่แมนมืนมนงม้งามยามดีแมนมือสีวันซอบมือประกอบวันดีวัน,วนงาม เจ้าผููปินเมียได้มีขันดอกไม้มายุขืนเพียงตาได้มีขันสมมามายุขืนเพียงเก้าเจ้าปินห่วงย่านมีบาปมีเบนมีกมเจ้าจึงได้แต่งขันเพื่อมะาโขคมาโตคอยผู้ปินผัวตามใจน้อยว่วอยากมุมบาปมุมกม พวโคฮับเอาคันสุมมาของเมียแก้วขันนี้ขอให้คันสุมมาขันนี่เปรียบเสมือนควรดวงก้าผ้าดวงคุ้มตัดเสียกรรมมั่งเสียเวนแต่นี่ต่อไปภายหนา้าโบไฮเมียมีบาปมีเวนมีกรรม ผัวเอาหัสิกรรมให้แก่เจ้าและผัวขออวยไจให้พรขอให้เจ้าจงมิตรความสุขความเจริญและขอให้เมียจงอุดมสมบูรณ์พูนสุขด้วยทรัพย์สินเงินทองไปทุกภพทุกชาติอันวางเงินคำแก้วนั้นให้ไหลมาจะได้ขาดจะได้บกเปิ่นหาดจะได้ขาดเป็นบังขอให้เมียจงได้เป็นมหาเศรษฐีมิงให้ได้นางกินนางทานเด็โกขานเทิน เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องทานผู้ฟังและทานผู้สมที่หากทุกทุกคนผัวเมียคููใดเหตุผัวเมียคููนั้นได้ผัวเมียคููใดที่ว่าปฏิบัติได้ครอบครัวก็จะมีแต่ความสุความเจริญเกิดความห่มเย็นผาซุกมีโซกมีลาบเกิดความบาง่งคั่งร่ำรวยในชีวิตครอบครัวนั่นเองข้าพระเจ้าเองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความซุกและเป็นประยชน์ให้บพ่อแม่พี่น้องป้องไปบบหลายก็นน้อยสุกใดๆที่ประเสริฐพรอใดๆที่แสนเลิศด จงได้บังเกิดแก่ทุกทานด้วยเทินขอขอบใจท,ทุกทุกท่านที่ติ่ตามฮับเบิง้งฮับสม